จะถ่ายรูปด้วยแต่ไม่กล้า
ถ่ายได้ค่ะ
สวัสดีคุณพี่ชีช่องพี่สาวลุงพลนะคะ
ได้ครับ ใครจะเข้ามาครับผม
นี่นะคะ
สาวไม่กล้า
ตอนนี้เจอ
ป้าออน
ค่ะ
เป็น น่ารักมาก
ถ่ายรูปให้ป้าหน่อยได้ไหม
อ๋อป้าออนก็ยิ่งไม่เก่งอยู่
ป้าจะอยากจะไปถ่ายกับทนายกับ
ป้าออนไม่เก่งด้วยนะคะเนี่ย
เนี่ยป้า
ไม่กล้าถ่ายรูป
มาแล้วมาถ่ายรูปกันเลยครับ
เอ๊ะทำไมไม่ได้ป้าออนน่ะ มันมันเป็นกล้องไหนเนี่ย
นั่นแหละหนูยิ่งหนูยิ่งไม่เก่งกล้องแน่ๆค่ะเนี่ย
เอาเอา
เนี่ย
เห็นหน้าป้าออนก็พอ
อ๋อ
จะได้ดูว่า
อย่างว่าเนาะค่ะเนาะนี่นะคะ ทีมคุณทนายนะคะนี่ค่ะ
แต่อีกคนไม่มานะ
ใช่ค่ะ
ทนาย ทนายอะไรนะที่เป็นคนที่หนึ่ง
ใส่คู่สองคน
ครับดีครับ
จะให้ใครถ่ายให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ถ่ายถ่ายภาพเอาแค่หน้าก็พอเนาะ
ค่ะค่ะค่ะป้าออนไม่เก่งจริง ๆนะคะ ยอมรับเลยว่าไม่
พี่ก็เหมือนกันไปถ่ายให้เพื่อนคนหนึ่งเขาบ่นนะดูเลยว่าทำไมไม่ถ่าย
เก่ง
ไม่ได้มา
ไอ้ที่เขา เอฟ ซี หลานหลานย่าอยู่ย่าฮาเล่สตอรี่ เอฟ ซี เอฟ ซี น้องฮาเล่
ใช่
ผมผมปลอดภัยอยู่ครับ
โอ้ยสวยจังเลยนี่นะคะ
ดูหน้าแล้วน่าจะจำได้เนาะดูดูหน้าก่อน
นี่นะคะ น่ารักนะคะ เนี่ย โอ้ทั้งคู่เลย
ครับผมโอ้ย
นี่ค่ะ
ทำไมตัวจริงยังวัยรุ่นอยู่เลยเนี่ย
นี่นะคะ
ไทยสุรินทร์
ก็ ได้ให้หมวกป้าออนนะคะนี่ค่ะ
ตัวเอง
ให้หมวกป้าออนกันแดดนะคะนี่ค่ะ
ตัวตัวเองเวลาตัวเองอยู่ในกล้องตัวเองดูดูอึม
โอ้ นี่นะคะปลาร้ามาแล้วนะคะ เนี่ย ปลาร้าปลาร้าปลาร้าของของใครนะคะ ปลาร้าของใครคะ
หรือเจ้าปู่เนี่ย
โอ้
หมดแล้วเหรอ
บุญหลายสายยาวแท้พ่อแม่พี่น้อง นะคะ
แล้วไม่ได้เลย
ขายดีครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มาดูไปเอาปลาร้าเดินก่อน
อนันต์ยุวสุดนะครับครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จำได้ไหมคะ
จำไม่ได้ชื่อ
ป้าออนค่ะ
อ๋อพี่บังออน
ป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะหวัดดีนะคะ เจอช่องใหญ่นะคะเนี่ย
เลยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะนี่แหละค่ะ
นี่คือพี่พี่บังออนนะครับ
โอ้เนี่ยเพิ่งเห็นตัวจริงหล่อมากเลย
โอ้
สวัสดีค่ะ
ใช่
เดี๋ยวหนูหนูถ่ายสองคนเลยดีกว่า ขอถ่ายสองคนเลย
นะครับ
เนี่ย
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
หล่อสวยนะคะ เนี่ย โอ้ยเนาะ
อ๋อหนูแล้วแล้วนกยุงนะคะ
ค่ะ น้องนกยุงอยู่
คนเนี่ย
ปลื้มมากเลยค่ะ เนี่ย
ไอ้พวกนั้นน่ะเงิบ
เนี่ย เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยหนูว่ารถห้องน้ำใช่หรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
ใช่ไหมคะ
ความจริงรถห้องน้ำน่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ
ขออนุญาตถามนะคะ
แต่อาจจะใช่ ค่ะ
เป็นแบบคล้ายๆกับว่าห้องน้ำเคลื่อนที่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จะเป็นเหมือนเวลานั้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีห้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ที่ที่สองห้อง
ค่ะค่ะเนี่ยนะคะ
สามห้องอะไรเงี้ย
โอ
มันจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
้ กล้อง กล้องเยอะมากเลย
ใช่ไม่รู้จะยังไงเลยเนี่ยอยากจะถ่ายองค์ปู่อ่ะ
ค่ะ
ช่วยถ่ายให้หนูได้ไหม
หนูนะไม่เก่งนะคะคุณ
อ๋อเหรอไม่แค่กด
ใช่ค่ะป้าออนนะคือมีหลายคนนะคะ
อ๋อ
คือแบบว่าใช้ป้าออนเนี่ยช่วยช่วย ช่วยหน่อยช่วยถ่ายให้หน่อยป้าออนบอกว่าป้าออนทำไม่เก่งใช่ค่ะ
ช่วยถ่ายหน่อย ทำไม่เก่งอืมกลัวกลัวใช่ไหม
กลัวว่าไปจับกดผิดแล้วโอ้ยไปทั่วที่ทั่วแดนเข้าป่าเข้าดงอะไรประมาณนี้นะคะค่ะ
เออ เห็นนกเห็นนกยุงอ่ะน่ารักมากเลย
ค่ะถ้าน้องนกยุงนะโอเคเลยค่ะ
เดี๋ยวรอให้เขาทำพิธีเสร็จจะไปขอเขาถ่ายรูป
จ้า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 
น้องนกยุงสวยมากเลยเนอะ
โอ้นะคะ
อืม
เห็นบอกว่ามาแจ้งข่าวดีกับลุงพลด้วยนะ
จริงเหรอ
บอกว่ามีข่าวดีว่าอะไรหรือเปล่านี่แหละค่ะ
นกนกยุงอะเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
สงสัยป้าออนจะได้ลูกชายเพิ่มอีกละมั้งเนี่ย
เขา
คิดว่า
หลาน
ลูกชาย
ฮะ
<laughs> ลูกเขย ลูกเขยกับลูกชายก็เหมือนเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนะคะ
เขามาเป็นลูกเขยเราก็เป็นลูกเราใช่ค่ะ
ก็มือลูกชายใช่ไหม
เนาะ
ลูกเหมือนกันใช่ค่ะ
ป้าออนพูดถูกนะคะเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
จะลำแล้ว
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
อิเอตังรัตนัตยังเอกสานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวา
ทั่วหน้านะคะทั่วหน้า
อันตรายาชนะสันตุสัพพะโสถี
ทั่วหน้าเลย
พระวันตุเตพระวันตุเมลั่นของชัยเก้าลาน
ไม่เอาได้ยันมาเหียอยู่ ไม่ได้บอกให้เขาสื่อสารกับนกเลย สวยนะไม่ได้ ตัวใหญ่ไม่ได้เสียง แม่บ้านนี่แหละแม่บ้านตรงนี้แหละ
สาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าทั้งหลายอุกาสะอุกาสะดอกไม้ธูปเทียนทวาลารูปนามและชีวิตพร้อมด้วยการปฏิบัติทั้งภายนอกและภายในข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาแด่ พระโพธิญาณพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้แม่พระธรณีจงมาเป็นทิพยานด้วยเถิด
ฮ้อนเนาะ
สาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาคุณบิดาและมารดาคุณครูบาอาจารย์
หนูก็ยังฮ้อนอยู่ อุ้ยคุณแม่ครู คุณแม่ครูสวัสดี
ค่ะสวัสดี
คุณญาติ
ค่ะ
ค่ะ
ขอกราบไหว้บูชานี้
จำได้ใช่ไหมหนูยัง
เกิดเป็นความ
ใช่
จำไม่ลืมเลย
ไม่มีพระ ดาพระอินทร์พระพรหมพระเทวดาเทพเทวดา
ป้าออน ป้าออนก็ใส่ชุดมาลำอ่ะ
คะ
รักแม่พระกาแม่พระเพลิงแม่
ถวายปู่อ่ะใส่ชุดมาลำเนี่ย
อ๋อ
พระโพธิแม่เก่าและ
ออน
ขอขออนุญาตนะคะ
เจ้าดงขอกราบไหว้
ไกล
โอ้ย
บูชา
มาก
สวยมากเลย
พระคุณเจ้าทั้งหมด
แต่ว่ามาด้วยใจ
นะคะ
พ่อปู่ท้าว
ค่ะ
ค่ะ
เว
ตี
ค่ะ
สสุวรรณ
สี่
อ๋อนี่ก็ถ่ายยูทูบ
พ่อปู่พระกาพ่อปู่นารายณ์พ่อปู่ฤาษีทั้ง
ค่ะ
ใช
ร้อยแปดพระ
ค่ะ
่
องค์
หนูหนูกำลังแบบ
พ่อพระการชัยศรีคุณท้าวเวสสุวรรณโนตลอดทั้งผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดชผู้มีอำนาจคุมสถานที่แห่งนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
save หุ่นนะคะคุณแม่ <laughs> เดี๋ยวหนูจะให้คุณแม่ครูนี่แหละฝึกให้อยู่ค่ะ
ป้าออนไม่ต้องฝึกหรอกป้าออนเอาผ้าถุงมาลำถวายปู่
ขอพระบารมี จงมาปกเกล้าปกกระหม่อมสังขารร่างกายทั้งหมดบริวาร
ฟังฟัง มารำด้วยกันเลย
เกห สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ คำตั้งนะโมสามจบพร้อมเพรียงกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขับว่าตามนะครับแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง
ป้าออนก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
อยู่แล้วเจ้าค่ะ เมื่อแม่อยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ